สลดเจอสิ้นใจแล้ว2รายนอนดิ้นใกล้ขาดใจอีก10ราย ชายหญิงเด็กชาวโรฮิงญาถูกลากโยนทิ้งป่าละเมาะริมเขาข้างวัด แก๊งค้ามนุษย์ขนกว่า70ชีวิตอัดแน่นกระบะตู้ทึบขาดอากาศหายใจ วันที่ 17 ตุลาคม 2567 พันตำรวจโทภักดีตันอนุกูลสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหลังสวนจังหวัดชุมพร รับแจ้งจากพระสงฆ์วัดเสกธารามหมู่ 4 ตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร พบกลุ่มคนต่างด้าวถูกนำมาทิ้งนอนเสียชีวิตและหายใจรวยรินอยู่นับ10ราย บริเวณป่าละเมาะเชิงเขาเสกหมู่ 4 ตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร จึงประสานแพทย์แล้วรุดไปตรวจสอบพร้อมพันตำรวจเอกนิรันดร์กันจูรองผู้บัญชาการกพ.จังหวัดชุมพรพิสูจน์หลักฐาน หน่วยกู้ภัยกู้ชีพ สมาคมพุทธประทีปหลังสวน หน่วยกู้ภัยมูลนิธิพระการสูงสุหารเขตหลังสวนกู้ภัยสายชน ที่เกิดเหตุห่างจากถนนเพชรเกษม2 กิโลเมตร พบกลุ่มชายหญิงชาวโรฮิงญา12 คน นอนกองรวมอยู่สภาพเนื้อตัวมอมแมมโดยพบเสียชีวิตเป็นชาย2รายอายุ 25-30 ปี ส่วนอีก10รายแยกเป็นเพศหญิง2คน ชาย8คนอายุประมาณ 15-50 ปี สภาพเหนื่อยอ่อนเพลียอนหายใจรวยรินบางคนน้ำลายฟูมปากดิ้นชักทุรนทุรายเหมือนจะขาดใจ หน่วยกู้ชีพกู้ภัยรีบช่วยกันลำเลียงแยกส่งไปที่โรงพยาบาลหลังสวนโรงพยาบาลปากน้ำหลังสวนและโรงพยาบาลทุ่งตะโกที่อยู่ใกล้เคียงโดยทั้งหมดมีอาการโคม่า พระอธิการธดากิติธโรเจ้าอาวาสวัดเขาเสกขารามเปิดเผยว่า ขณะจะออกไปปฏิบัติธรรมนอกพื้นที่มีเด็กชายต่างด้าวอายุประมาณ15 ปี วิ่งออกมาจากในป่าละเมาะข้างทางด้วยอาการอ่อนเพลียพร้อมกับโบกมือตะโกนส่งเสียงเอะโวยวายเป็นภาษาต่างด้าว ตอนแรกก็คิดว่าพวกแรงงานต่างด้าวที่มารับจ้างกรีดยางพาราทะเลาะกันมา จึงไม่ได้สนใจอะไรมากแต่ปรากฏว่าเมื่อนั่งรถลงจากวัด เห็นเด็กชาวต่างด้าวยังอยู่โดยในป่าละเมาะมีกลุ่มคนชายหญิงอีกกว่า10 คน นอนชักดิ้นชักงอบางคนหายใจรวยรินใกล้จะตาย จึงรีบแจ้งตำรวจ ด้านล่ามชาวต่างด้าวระบุว่า จากการสอบถามคนที่รอดชีวิตบอกว่า เดินทางมาจากรัฐยะไข่ประเทศเมียนมา มีนายหน้าพาเดินเท้าและขึ้นรถยนต์ถึง3ช่วง มาอยู่ที่จุดพักเป็นโกดังบริเวณชายแดนตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งมีคนอยู่นับร้อยคนก่อนทยอยลำเลียงชาวโรฮิงญาที่จ่ายเงินค่าหัวแล้วข้ามแดนมารอที่จุดพักฝั่งอำเภอแม่สอด แล้วมีรถกระบะมารับเดินทางต่อไปยังจุดหมาย กลุ่มนี้มากันกว่า70คนที่จะเดินทางไปชายแดนภาคใต้จะข้ามไปทำงานมาเลเซีย ระหว่างทางทุกคนมีอาการอ่อนเพลียจากการเดินทาง ไม่ได้กินอาหารน้ำเพราะต้องหลบหลบซ่อนๆเมื่อมาถึงอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ชาวโรฮิงญาที่อัดแน่นกันมาในกระบะตู้ทึบกว่า 70 คน เกิดขาดอากาศหายใจบางคนชักดิ้นชักงอบางคนหมดสติ ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือทำให้คนขับตกใจเลี้ยวเข้ามาในซอยให้ต่างด้าวที่ยังแข็งแรงช่วยกันลากคนที่หมดสติคนที่อ่อนแรงลงมาทิ้งกองรวมกันในป่าละเมาะ จากนั้นพากันเดินทางต่อไป เบื้องต้นพันตำรวจเอกนิรันดร์กันจูรองผู้บัญชาการกพจว.ชุมพรสั่งการตำรวจชุดสืบสวนพ.จังหวัดชุมพร ร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนภาค 8และตำรวจสถานีตำรวจภูธรหลังสวนเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามจับกุมแก๊งค้าแรงงานมนุษย์ข้ามชาติมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป